สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าล่ะค่ะยามบ่ายๆบ่มีหยังเฮ็ด เดี๋ยวอั่นยายหนุ่ยสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะว่าพ่อแหลมเลาเฮ็ดหยังพ่อสวัสดีจ้า
อาสวัสดีสวีรัต
เจ้าเฮ็ดหยังพ่อ
เฮ็ดแนวนี่ล่ะเฮ็ดแนวใส่กบใส่เขียด
ใส่ใส่อุปกรณ์เจ้าอิหยังอะ
โอ้ยไปขีดไฟก็เบิดอายุเลย
เอาอันดีกว่านี้บ่มีบ่ นี่นี่อุปกรณ์มันเฮ็ดเป็นบ่น้อนี่อุปกรณ์เราพี่น้อง เราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดเบิ่งสิมาเฮ็ดแงบเด้บัดนี้แม่นแงบบ่พ่อเอิ้นแงบบ่
เฮ็ดแนบเฮ็ดแนบ
มันคือมืดแท้คือมืดแท้พ่อไปเบิ่งเอามาอย่ามาอย่ามาพี่เอาอยู่หั่นล่ะหนูอย่าหาดอกกล้องมันคือโอนเอ็นโอนเอ็นมันหนักบ่เฮ็ดแงบพี่น้องเฮ็ดแงบจักมันสิเป็นแงบเป็นงาบล่ะเอาเสียกมาเอาเสียกมาล็อกก่อนเอาเสียกมาล็อกก่อน
เอาก็จูดแล้วไปอยู่ไสซั่น
เอาเอาสุดเลยแม่นบ่ใส่ตัวอย่างฝามันเฮ็ดทีหลังบ่
นี่ตัวอย่าง เออ
ตอนเราก็ต้องเอาจั่งซี้ตัวเราเอารูใดรูหนึ่งเป็นหลักมามามาห้อยมาห้อยยึดก่อนยึดก่อนยึดหม้องนี้ก่อนเอาเออรูนั่นล่ะบ่จักสิเป็นบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเจ้าเคยเฮ็ดบ่พ่อ
บ่
อ้าวเจ้าคือคิดว่าซั้น
แต่ตัดมันก็ผิดแล้ว
อืมเอาสอดซุรูเลยบ่ อืม คือไปเลิกแท้ คือบ่เอาหูนี่ อันน้ำเจ้าแม่ถอดออกมาก่อน มันไปเลิกโพด เลิกโพดบ่ นี่ตัวอย่างเขาพี่น้อง เบิ่งว่าสิออกมาคือเขาบ่ นี่ตัวอย่าง
ว่าแต่มันตรงบ่มันตรงบ่
มันบ่ตรงดอก เราเอาตามหูอันนี้ ยามนั้นเราตัดออกเอา อันไหนมันเลยนะ
มันบ่มันบ่เคิงมันบ่งามมันบ่งาม
บ่แม่น อันไหนมันหล่นออกมานี่แหม เราตัดออก นี่นี่เราเอาแต่หู เอาเพียงหูมันสอดได้นี่แหมนี่ อันไหนมันเกินออกไปเราตัดออก เอาสอดมา หูนี่ นี่ นี่ อืม ไล่เสียกมานำได้ไหมล่ะ เอา ตรงหูนี่ เอาทีปานนั้นบ่ มันไม่ใช่เด้เนี่ย เพราะว่าอันนี้มันบ่เสมอ
มันบ่คือ
มันบ่เสมอ บ่แม่นบ่แม่น มันต้องเฮ็ดหูให้มันเสมอก่อนตัว เอากรรไกรมาดู กรรไกรมา กรรไกร
ไกลใส่
เราต้องจับเบิ่งก่อนว่ามันเสมอบ่ เอาเอา นั่นอะไรมันเกินไป
ตัดซะก่อนตัดซะก่อนมึงสกัดตัดซะก่อนตัดซะก่อน เอาจับเบิ่งทางพุ่นมันมันมันอันนั้นบ่ มันลงมันมันมัน นั่นบ่โอ้ยจะมันบอกยากเว้ย
นิสัย
ตะกี้บ่เคยเป็นดอกติดอ่างติดเอิง
บ่แม่นมันติดนิสัยแล้ว บ่ได้ดังใจฮ้องกากาก มันเคยโตแล้ว
มันมันเสมอวะนะ เดี๋ยวเด้อ
มันคือกันล่ะมันบ่เสมอ เอ้า ก็เป็นคนใจร้อน บ่ได้ดังใจห้องกากโลดเอ้า
ใช้กรรไกร
นั่นล่ะหูนั่นล่ะ มันหนีบมือเจ้าของซ้ำซะ
โอ้ย มันได้อยู่ทางนั้นเด้ โอ้
เราต้องสกัดไว้ข้างหนึ่งก่อนข้างใดมันได้เราก็เอาสักทางนั้นเป็นหลักก่อน อีกทางหนึ่งเราค่อยไปเขียนออกแหม สิมาเอา ทั้งสองข้างมันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะเนาะ มันต้องเอาข้างใดข้างหนึ่งเป็นหลักก่อน
ทางพุ่นมันเป็นบ่ข้างใดข้างหนึงนั่นล่ะมันมันได้ไปทางนั้น
ได้แล้วทางนั้น
มันเพียงกันบ่เอาขอบมันใส่ดีๆ
นี่นี่นี่ ใส่กรรไกรเอามาเบิ่ง กรรไกรมาเบิ่ง
ซ้ำนี่ก็ยากมากเลย
เอามาเสียกมา เอามัดให้ดูนี่ มันต้องเฮ็ดไผเฮ็ดมันมาเฮ็ดนำกันบ่ได้ดอกค่อยสอดไป มัด เอาอันยังเฮ็ดดูปลายมันแตกนี่ ปลายเสียกมันแตก นี่เฮ็ดปลายเสียกให้หนูดูมันปลายเสียกมันแตกหนูมันห้อยยาก
อืมพอดแล้ว
ไฟแช็กดีกว่านี้บ่มีบ่หึ แม่นมือหรือแม่นหยังมางามแท้
โอ้ยแม่งก็สร้างหัวมันเถอะ
อื้อ เสียกก็เฮ็ดยาวพิลึกพิลือ มันเฮ็ดยากบ่รู้จักบ่
บักพี่ลึกบักพี่ลือ
รอเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิเป็นแงบบ่ หาแนวยากเจ้าของเด้ สิมาเอาแต่ลมมันเฮ็ดบ่ได้ดอก เอาเบิ่งดูเฮ็ดได้บ่นะไม่ได้บ่นะ
ฮะ เออ
เป็นบ่นะ ยกขึ้นดู
โอเคโอเค
ยกขึ้น
โอเคโอเค
แงบบ่นี่แงบยิบใส่บัดยิบกลางบ่บัดนี้
ยิบนี่แล้วมันสอดสอดไปนี่
โอเคเอามา
สอด
เอาพ่อ
เออ
บัดหามีผู้เพิ่นอยากเฮ็ดแงบคือพ่อนี่อุปกรณ์พ่อมีหยังแหน่
บ่มีหยังหลายดอก
ไสมีหยังแหน่ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ก็มีนี่นี่นี่ท่อนี่
ท่อ
ท่อหน้าสี่
อืม มาตัดเป็นอันน้อยๆบ่
ท่อสี่สี่เส้น เอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดกรอบมันตัดน้อยๆจักเส้นกว่านี่
มาเฮ็ดเป็นห่วงไว้ อืม
เฮ็ดเป็นห่วงไว้
อันดำๆนี่คืออิหยังพ่อ
อันนี้ก็คือ อิหยังล่ะมันเป็น
พลาสติกตะข่ายพลาสติก
ตะไคร้
อืม
ตะไคร้พลาสติก
อ่ามีเสือกไนลอนบ่
เชือกไนลอนทั้งตัว
มีกรรไกรบ่ใบถ้าตัด
กรรไกรทั้งตัว
พ่อใส่อันใดอันมันแล้วแล้วยกให้เบิ่งแหน่เพียงแต่เราเฮ็ดปากมัน
นี่เด้มันแล้วแล้ว
อันนี้ อันนี้ยายหนุ่ยเฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะนี่ เพียงแต่เราเฮ็ดปากปิดบัดนี้
เออ งามงามพี่น้อง
อืมสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะค่ะก็ลองเฮ็ดเบิ่ง
นะ
มันบ่ได้ลงทุนหลายคือเราไปซื้อเพิ่นเนาะพ่อ
ลงทุนบ่กี่บาทดอก
บ่กี่บาท
ร้อยกว่าบาทก็ได้หลายอันอยู่
อืม อืม อ้าวสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
คลิปหน้า
สิได้เฮ็ด สิได้เฮ็ดแง้บให้มันแล้ว
ติดตามใหม่
จ้า
ขอกล่าวคำว่าสวีรัตสวัสดีสวัสดี